หนึ่งก็คือภายในเองเนี่ยใช่ไหมทุนใหญ่ภายในประเทศเองอ่ะก็คอยกดไว้ไม่ให้เขาได้โต หรือว่าเข้ามาแข่งกับพวกเขาจนทำให้รายเล็กเนี่ยไม่มีวันได้ลืมตาอ้าปากดิฉันบอกว่าคุณบอกว่ามียูนิคอร์นกี่เจ้าคุณรู้ปะ
กี่เจ้าครับ
อาจจะมีสองก็มีเนี่ยมี
เนี่ย เราก็ไม่ค่อยรู้จัก
ของเบียร์ของเจ้าสัว
อ๋อโอเคของเจ้า
เจริญ
ครับ
นึกออกปะ
อ่า
คือเดี๋ยวก่อน Asset Money คุณมีแบบว่า holding group ของคุณที่แบบใหญ่มากใช่ไหมแต่คุณปลอมตัวเป็นสตาร์ทอัพแล้วคุณก็บอกว่าโอ้เนี่ยฉันประสบความสำเร็จเป็นยูนิคอร์นตัวที่สองอย่างเงี้ยมันก็แสดงว่า พวกทุนใหญ่อะเขาก็ไม่ได้เปิดกว้างให้มันเกิดการ แข่งขันเติบโตของสตาร์ทอัพจริง ๆ สักเท่าไหร่นะเขาถ้ามันมีโอกาสเขาก็จะลงไปเล่นเองใช่ไหมประเด็นที่สองก็คือจากภายนอกเข้า
ครับ
มาสู้ใช่ไหม ต้องบอกว่าอินโดเนี่ยเขาอาจจะมีการปกป้องอะไรกันเยอะอยู่นะถ้าจะเข้ามาเนี่ยต้องเข้ามาร่วมทุนเท่านั้น ไม่ใช่ว่าอยากที่จะ
เทคได้เลยแบบ
ทำการอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วค่อยมารับลูกค้าภายในประเทศอ่ะ
ครับ
ดิฉันคุณว่าเนี่ยเพิ่งไม่ผ่านมาเนี่ยเขาก็บังคับให้ TikTok มั้งต้องมาร่วมทุนกับบริษัทภายในประเทศถ้าจะทำการขายของ
เออคุ้นๆอยู่ ใช่ใช่แล้วก็รู้สึกมันมีอะไรเกี่ยวกับ Apple สักอย่างหนึงอะที่พอเข้ามาแล้วต้องมีเงื่อนไขอะไรสักอย่าง
อ๋อ Apple เนี่ยเคยสัญญาว่าจะลงทุน
อ่า
ให้ได้ครบกี่หมื่นล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยแล้วลงทุนไม่ครบเขาบอกว่าแบนไม่
อ่าไม่ขายอ่า
ให้นำเข้าไม่ให้ขายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
ก็คือต้องเล่นไม้แข็งนะรัฐบาลเขาก็ทำเต็มที่เพื่อให้สตาร์ทอัพเนี่ยเขาไม่เสียเปรียบต่างชาตินะคะแล้วก็สามารถที่จะเติบโต
อืม
ประเด็นที่สามก็คือรัฐอย่าไปทำแข่ง
โอเค
รัฐอย่าไปทำแข่งเนี่ยเคยได้ยินอันนี้เปล่า อะไรนะโอเคแท็กซี่
คุ้นๆ
แท็กซี่โอเคก็คือแอปที่พวกพี่แท็กซี่ที่ขับมิเตอร์ตามปกติอะถ้าเขาไม่ใช้ Grab อะ เขาจะมีแอปเนี้ยที่เป็นแบบทางการเป็นคนทำให้อ่ะซึ่งมันก็แบบ
ไว้ ไม่ work
ไม่ work อ่ะหรือว่ามีอีกหลายอันทักทายไหมที่เป็นแบบว่าเหมือนเป็นแอปจองห้องพัก
อันนี้ผมลืมไปแล้วนะไม่เคยได้ยินชื่อเลยนะ
ใช่แต่ว่ารัฐบาลเนี่ยอยากทำอยากมีส่วนร่วมในการที่จะเข้ามาทำอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่มันไม่ใช่ไงบทบาทคุณคือส่งเสริมไม่ใช่ไปทำแข่ง
เออ อ๋อ โอเค
ถ้าอยากให้มันมีคนทำก็ให้เอกชนเป็นคนทำไม่ใช่รัฐเข้าไปทำเองนะเนี่ยหน้าที่ของรัฐก็คือปกป้องเขาจากเจ้าสัวภายในประเทศ ปกป้องเขาจากทุนใหญ่นอกประเทศ แล้วก็ไม่ไปแย่งงานเขาทำนะคะแล้วก็ให้สตาร์ทอัพพวกนี้ได้เติบโต
ครับอันนี้ก็จะเป็นช่องที่ทำให้เราจะมีโอกาสสร้างยูนิคอร์นมากขึ้นโอเคอันนี้เป็นคำถามจากทีมงานทิ้งท้ายจริงๆแล้ว
ยูนิคอร์นตัวต่อไป ค่ะ
ถามว่าคิดยังไงกับคนที่ดูดุมากๆเอ็ดลูกน้องเป็นประจำแต่จริงๆใจดีบ้างานมากแบบรุ่ยเจียและภาพของศิริกัญญาก็ลอยขึ้น
มีใครเอาความลับมาแพร่งพรายหรือเปล่า เพราะว่าในห้องแชทเนี่ยในห้องแชทสสเนี่ย
จริงเหรอ
มีคนมาพูดแล้วว่า ศิริกัญญามีสองแบบก็คือศิริกัญญาเป็นรุ่ยเจียเพราะว่าปากร้ายใช่ไหมกับศิริกัญญาเป็นพระเบรกเป็นเสี่ยวหยู
เออ
ดิฉันเป็นเสี่ยวหยู
อ๋อ นี่ในพรรคแซวกันเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่เราอะก็เป็นคนตรงไปตรงมาดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะไม่ได้หยาบแบบหยาบคายเหมือนรุ่ยเจี๋ยขนาดนั้นแต่ว่าเราดุแล้วเราพูดตรงนะทำพนิดาร้องไห้อย่างเงี้ย
อืม แต่เราก็ดุในบางเรื่อง อืม รอบล่าสุดเนี่ยครับ
ใช
ร้อง่ไห้เลยเหรอครับ
ร้องไห้
โอ้ ดุมาก
ดุก็คือจริงจังอะใช่ไหมแล้วแบบพอ
เพราะมันเรื่องสำคัญด้วยเนาะ
เพราะมันเรื่องที่มันจะเป็นหน้าเป็นตาเป็นไอ้นี่ของพรรคอะเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องเข้าบทจริงจังแต่เวลาเล่นเราก็เล่นสนุกเล่นหัวกันเต็มที่อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่จริงจังคือจริงจังแล้วถ้าพูดแล้วยังไม่ยอมปรับตัวไม่ยอมทำตามเนี่ยเราก็
ครับ ก็เต็มที่ อ่า
ต้องเอ็ดกันด้วยอะไรเงี้ยไม่งั้นเนี่ย
ต้องมีมาตรการ อ๋อ
เราคือคนมันมาจากหลายหลายวัฒนธรรม
อืม
ใช่ไหมคะ บางเขามาบางที่เคยทำงานแล้วมันเขาทำแบบนี้แล้วมันโอเค
อืม
บางที่ไม่ต้องทำก็ได้แบบนี้ก็ยังโอเคอะไรเงี้ยแต่ว่าเรามาตรฐานเรามันมาอีกแบบนึง
แต่อันนี้มาตรฐานเราต้องเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เป็นไปตามนี้
ค่ะก็ต้องแบบว่าเสร็จงานก็ขอโทษขอโพยกันไปค่ะว่าอาจจะพูดตรงพูดแรงนะคะแต่ว่าไม่ได้มีเจตนาจะแบบลบหลู่ดูหมิ่นกันเพียงแต่ว่าอยากให้งานออกมาดีเท่านั้น
ครับ
แต่ว่าเรื่องผ้าเบรกก็เบรกก็เบรกกระหน่ำเหมือนกัน เหมือนเสี่ยวอยู่เวลาพรรคจะ ทำนโยบายอะไรเข้าไปช่วยวิเคราะห์ในชั้นกรรมาธิการด้วยจะมีกรรมาธิการคนที่ 74 เป็น AI ค่ะ
โอ้น่าสนใจไม่รู้พวกผมเข้าไปติดตามเข้าไปถ่ายได้ไหมในหน้าสื่อ
ได้เหมือนเดิมค่ะก็คือจะมีถ่ายทอดสดออกมาหน้าห้องแต่ว่าไม่ได้ถ่ายทอดสด
ได้ใช่ไหม
ในช่องทางโซเชียลมีเดีย
อ๋อ ออนไลน์แต่ว่ามีหน้าห้อง
แต่ว่าเราพยายามเอาสัญญาณออกมาให้ได้
ครับ
นะเดี๋ยวไปขอมติเขาก่อน
เพราะวันก่อนท่านประธานจะบอกไงว่าจะเอาไปไลฟ์สดอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีปัญหาอะไรเงี้ย
ต้องขออนุญาต ซึ่งขออนุญาตมากี่ปีแล้วไม่เคยได้เลย
โอเค ไม่เคยได้ โอเคได้ครับเดี๋ยวรอติดตามกันส่วนนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันครับ
ค่ะ